ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาอยู่กันในช่อง changwach DIY นะครับ นี่ครับ มาอีกเครื่องแล้วครับ wking H10 การเสียก็จะคล้ายๆคลิปที่ทำไปนะครับ อันนี้เห็น FC บอกว่า ชาร์จแบตแล้วมันเก็บไฟไม่อยู่แล้วก็เปิดดังๆแล้วมัน ตืดๆออกลำโพงแล้วมันก็ตัดดับไปเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูครับ รุ่นนี้เพิ่งได้เคยรับมาซ่อมไม่กี่ตัวนะครับเราก็ต้องหาอาการใหม่ๆหาวิเคราะห์ว่ามันมีอาการเสียอะไรบ้างรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับ รุ่นนี้แกะก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแกะ ตรงก้นแล้วก็แกะตะแกรงด้านหน้าออกก็จะเจอน็อตมีน็อตอยู่ครับแล้วก็เอาน็อตออกก็ น่าจะเปิดได้แล้วนะครับไม่มีอะไรมากครับรุ่นนี้ ขอแกะก่อนครับ ครับแกะตะแกรงด้านหน้าไปก็จะเจอนี่ครับน็อต จะมีน็อตอยู่นี่ครับน็อต หกเหลี่ยมนะครับ อยู่ประมาณ12ตัวนะครับเดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ น็อตจะเหมือนกับ T9 อะครับ ครับ น็อตหกเหลี่ยมนี่นะครับเนี่ย ครับเนี่ยเปิดลงนะครับตอนนี้มันจะติด กาวนะครับเราก็ต้องเอาทินเนอร์ลงก่อนนะครับเนี่ยติดกาวแดงอยู่นะครับ ก็จะเอาตัวหน้าออกครับ เดี๋ยวขอทินเนอร์ลงก่อนนะครับ อย่าลืมถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับสายไหนเป็นสายไหนนะครับอย่าลืม สายแบตนะครับ ขูดกาวออกนะครับ นี่สายลำโพงนะครับนี่อันนี้ไม่ใช่สายลำโพงจะเป็นสายไมค์ครับ นี่ครับสายลำโพงจะมี2ชุดนี่ครับนี่ ชุดนี้ครับซ้ายขวา มันจะไขว้อยู่นะครับสายลำโพงนะครับ อันนี้สายนะครับอันนี้จะเป็นนี่เป็นสาย นี่นะครับ รีโมทนะครับอันนี้รีโมท นี่เป็นสายไมค์ครับสายลำโพงนี้2ชุดนะครับ โอเคขอแกะก่อนครับเดี๋ยวก็แกะ แบตมาเช็คแล้วครับเนี่ยกดว่าเนี่ยครับแบตสังเกต ตัวนี้จะเป็นสนิม แต่เราได้ทำการวัดแล้ว3ก้อนนี้ มีไฟอยู่ 4.2 โวลต์3ก้อนนี้ 4.2 แต่3ก้อนนี้ ไม่มีไฟเลยครับแสดงว่าแบต น่าจะมีปัญหาครับ3ก้อนนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนี่ครับเตอร์นะ จับนี่จับขั้วนี้ขั้วนี้ครับ3ก้อนนี้นี่ฮะมีไฟอยู่ 4.2 โวลต์นะครับนี่เหมือนกันฝั่งนี้ก็นี่ ถูกแล้วน่าจะเป็นปัญหาที่แบตแล้วครับนี่เดี๋ยวแกะดู3ก้อนนี้ก่อนแบตน่าจะเสื่อมนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเช็คกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแบต เราก็ได้แบต เทสแล้วนะครับนี่ฮะ อันนี้ลบอันนี้บวกนะครับนี่ ปึ๊บเนี่ยไฟมาแล้ว 12.6 เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับบอร์ดนี่เช็คเรียบร้อยใช้ได้นะครับแล้วก็ โอเคเดี๋ยวเรามาแพ็คมันครับเพราะไฟมาเต็มครับตอนนี้ 12.5 โวลต์นะครับนี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาแพ็คห่อหุ้มให้ดีแล้วก็ประกอบกันครับแล้วก็นี่แพ็คห่อหุ้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราก็นำไปโอเคครับนี่ก็ เปิดติดใช้ได้แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวลองเร่งเสียงนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับลองเสียงเฉยๆ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ โอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ wking H10 นะครับ ชาร์จไม่ได้การเกิดจากแบตเสื่อมนะครับแล้วก็ เช็คไล่บอร์ดวงจร BMS ใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเปิดติดกับงานใช้งานตามเดิมครับ นี่ลองเร่งดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆท่านใดก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ